สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูมาอัดคลิปวันนี้ครับ น่าจะเป็นคลิปที่ช่วยให้ทุกคนสามารถสมัครสอบในหน่วยงานต่างๆได้ง่ายขึ้นครับนักเรียนทุกวันนี้การสมัครสอบมีการ Upload รูปภาพ Upload รูปถ่ายลงไปในแพลตฟอร์ม หรือลงไปในเว็บไซต์ที่เราสมัครสอบเนาะนักเรียนน่าจะรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัครกพไม่ว่าจะเป็นสมัครหน่วยงานต่างๆ ภาคขอหน่วยงานต่างๆ นักเรียนจะต้องมีการ Upload รูปภาพ แต่ประเด็นคือการ Upload รูปภาพนั้นหลาย ๆ ครั้งเราไม่สามารถ Upload รูปภาพได้ แต่ไม่ใช่ความผิดของเราครับนักเรียนการ Upload รูปภาพนั้นที่นักเรียน Upload ไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าขนาดไซส์ครับขนาดหรือไซส์ของรูปภาพไม่ได้ตามที่เขาต้องการ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือนักเรียนต้องดูว่าหน่วยงานที่นักเรียนสมัคร ไม่ว่าจะเป็นกพหรือภาคขอหน่วยงานต่างๆ เขาต้องการขนาดเท่าไหร่ นักเรียนต้องปรับภาพที่นักเรียนมีให้ได้ขนาดตามที่เขาต้องการ แล้วนักเรียนถึงจะ Upload ได้ผมพูดอย่างนี้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ หลายๆคนบ่นว่าเอ้ย Upload ทำไมไม่ได้คำตอบคือขนาดไซส์ของนักเรียนไม่ได้ แต่ประเด็นคือแล้วนักเรียนจะทำยังไงให้ขนาดภาพได้ตามที่เขาต้องการคำตอบคือหลายๆคนไปใช้แอปพลิเคชัน หลายๆคนไปใช้การตัดต่อ หลายๆคนไปใช้โปรแกรม Paint หลายๆคนไปใช้โปรแกรม Photoshop เนี่ยยกตัวอย่างเช่นนักเรียนใช้โปรแกรม Paint นักเรียนใช้โปรแกรม Photoshop อะไรพวกนี้จริงๆขั้นตอนมันยุ่งยาก ถ้านักเรียนไม่ใช่เก่งคอมพิวเตอร์มากเกินไป หรือนักเรียนไม่ได้ชำนาญเกินไปมันเสียเวลามากๆ มาในวันนี้ครูมีคำแนะนำดีๆมาฝากครับ ครูทดลองมาหมดแล้วเนี่ยครูไปพบเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่สามารถทำได้ง่ายมากทำเพียงแค่สามขั้นตอนจบเลย Upload เข้าไป จากนั้นพิมพ์ไซส์ที่ต้องการแล้วกด save เสร็จเลยครูพูดนี้เข้าใจเนอะนักเรียน ดังนั้นอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปนี้ของครู นักเรียนจะสามารถใช้วิธีการนี้ไปสมัครหน่วยงานต่างๆ ไป Upload รูปภาพได้ง่ายและไม่พบปัญหา เพราะทุกวันนี้ไม่มีการแปะรูปภาพแล้วเนาะนักเรียน ในการสมัครหน่วยงานต่างๆ เราใช้การ Upload รูปถ่าย ยกตัวอย่างครับครูเอาตัวอย่างมาให้ดูเลย อันนี้คือล่าสุดเนาะพนักงานราชการศุลกากรที่รับวุฒิปวชเนาะหลายๆคนก็น่าจะสมัครครับ แต่ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนั้นครับเนี่ยประเด็นครูเอามาให้เห็นภาพ เช่น สมมติกรมศุลกากรบังคับ Upload รูปถ่ายเนาะรูปถ่ายที่เขาต้องการ Upload มีขนาดไม่น้อยกว่า สามสิบห้า kb และไม่เกิน ห้าสิบ kb ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาของทุกคน สมมุตินักเรียนไปใช้เว็บไซต์นี้ resize mate dot net อันนี้ก็ยังยากนะครับเรียนครูลองไปใช้แล้วก็ยังยาก ดังนั้นมาฟังคำแนะนำของครูว่ามันมีวิธีการไหนบ้างที่จะง่ายที่สุด สมมติคนไม่เก่งคอมก็ทำได้ มาดูวิธีการของครูเนาะ คือเอาง่ายๆคือนักเรียนก็เช็คแค่ตรงนี้ครับ เวลานักเรียนจะสมัครกพ กศนกทมหรืออะไรก็ตามครับหน่วยงานต่างๆให้นักเรียนดูว่าขนาดภาพเขาต้องการเท่าไหร่อันนี้เขาต้องการไม่น้อยกว่าสามสิบห้าก็คือสามสิบห้าขึ้นไปและไม่เกินห้าสิบ นักเรียนถามครูว่าถ้าเขาให้ช่วงกว้างขนาดนี้ควรจะเอาเท่าไหร่ ดูคำแนะนำของครูครับนักเรียน ภาพที่ความละเอียดน้อยๆสามสิบห้า เค บี เงี้ยมันจะไม่ค่อยสวย แต่ภาพที่ความละเอียดเกินห้าสิบมันก็จะ Upload ไม่ได้ดังนั้นนักเรียนเอากลางๆครับสี่สิบอะไรเนี่ยสี่สิบกว่าๆจะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยงามและ Upload ได้สวยครูพูดนี้เข้าใจปะ สวยงามละเอียดและ Upload ได้ครับ ดังนั้นนักเรียนต้องปรับภาพ ให้ได้ใกล้เคียงกับที่เราต้องการ อย่าใกล้เคียงสามสิบห้าเพราะมันดูน้อยให้ใกล้เคียงห้าสิบโอเคปะนั่นคือแนะนำของครู คือครูพูดง่ายๆถ้าหน่วยงานไหนกำหนดช่วงมาให้นักเรียนนักเรียนพยายามใกล้เคียงตัวเต็มแม็กมันจะออกมาสวยโอเคนะ วิธีการปรับภาพทำยังไงมาดูกันครับ อ่ะมาดูเล่นๆก่อน เวลาเขาต้องการไฟล์ภาพเขาต้องการไฟล์อะไรบ้าง JPEG เจ พี จี พี เอ็น จี อะไรพวกนี้แล้วแต่เลยเนี่ยนักเรียนก็ดูว่าเขาต้องการอะไรส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้แหละ JPEG พี เอ็น จี อะไรเงี้ยเนาะ ขั้นแรกในการที่นักเรียนจะ Upload รูปถ่ายให้นักเรียนทำงี้ครับ ไปเอารูปถ่ายที่ตัวเองต้องการมามาวางไว้บนเดสก์ท็อปอย่ามองหน้าจอครูนะมันตาลายนิดนึงเนาะงานเยอะครับเนี่ย ให้นักเรียนมองรูปที่ครูมาวางรูปนี้ untitled เนี่ย ครูรูปมาวางเนาะคลิกเล่นๆเนี่ยรูปนี้ครับครูมาวางไว้บนเดสก์ท็อปมันจะง่าย แล้วนักเรียนคลิกดูเล่นๆครับเดสก์ท็อปเรามี ภาพที่อยู่บนเดสก์ท็อปเนี้ย มีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนจะสังเกตเห็นขนาดครับดูขนาดเล่นๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นขนาดเห็นไหมครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า เค บี มันใหญ่มากเห็นไหมสี่ร้อยห้าสิบหก เค บี ดูสองอันเลย สี่ร้อยสี่สิบห้าถึงสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบหก มันใหญ่กว่าใช่ไหมครับมันใหญ่กว่าที่เขาต้องการสิบเท่าเลยเนี่ยเขาต้องการแค่สามสิบห้าถึงห้าสิบ ดังนั้นนักเรียนต้องแก้ปัญหาด้วยการปรับขนาด ซึ่งการปรับขนาดมีหลายวิธีแต่ครูมาเสนอวิธีเดียวที่ง่ายที่สุดนักเรียนทำตามครูครับ วิธีการปรับขนาดที่ง่ายที่สุดคือ ใช้เว็บไซต์ LunaPic ครับ Luna Picture นี่แหละ luna picture dot com นักเรียนจะเห็นหน้าจอนี้ ใครหาเว็บไซต์นี้ไม่เจอเดี๋ยวมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับครูจะแปะเว็บไซต์ไปให้นักเรียนแค่คลิกมันจะลิงก์พาไปหาเนาะ จากนั้นนักเรียนใช้วิธีการที่ครูสอนไปทำ นักเรียนฟังครูให้จบแล้วไปทำตามจะง่ายมากโอเคนะ step แรก วาง วางรูปภาพที่เราต้องการไว้บนหน้าจอ ยังไม่ต้องคลิกขวาก็ได้นักเรียนเอา cursor ไปชี้มันจะบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า เค บี ไซส์มันเกินใช่ปะจากนั้นนักเรียนเข้าไปที่เว็บ LunaPic มองไปที่ Upload ตัวนี้นักเรียนกด Upload แล้วก็หาไฟล์ที่เราต้องการ Desktop เลื่อนมาไฟล์ที่เราต้องการชื่อ Untitled กด Open ทำไวๆไม่ยากเนาะ ก็จะพานักเรียนมาที่หน้าจอนี้ครับ เห็นหน้าจอนี้เนาะ นักเรียนก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ครูใส่รูปเรียนแต่อย่าเอารูปแบบนี้นะเรียนรูปแบบนี้สมัครไม่ได้ <laughs> ต้องรูปที่เรียบร้อยกว่านี้เนาะยืนตรงนะนักเรียนรู้อยู่แล้วอ่ะรูปแบบไหนที่เขาจะให้ใช้เนี่ยรูปแบบเนี้ยนะครับรูปแบบเนี้ยรูปภาพสุภาพเห็นไหมครับ เห็นตรงนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยรูปถ่ายที่ถูกต้องเนี่ยครับเป็นแบบนี้โอเคนะ แต่ครูเอามาให้เป็นตัวอย่างเฉย จากนั้นทำไงต่อเนี่ยมองไปที่ set file size ครับกดตรงนี้แล้วคลิก set file size จากนั้นนักเรียนดูครับ resize ครับ มองที่เขาต้องการเท่าไหร่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ เราใส่ตรงตรงกลางเลยครูใส่สี่สิบนะเนี่ยลบออกแล้วกดสี่สิบ ใส่ตัวเลข จากนั้นกด resize เห็นไหมครับ ก็จะออกมาแบบนี้ นักเรียนจะเห็นครับครูกดเลขสี่สิบนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันออกมาสี่สิบแปดแต่เรารับได้ไหมรับได้ดิเพราะเขาต้องการห้าสิบ สี่สิบแปดนี่สวยเลยนะใกล้ใกล้ห้าสิบ แต่นักเรียนบอกครูทำไมหนูไม่ใส่ห้าสิบเลยถ้านักเรียนใส่เลขห้าสิบเลย resize ออกมามันจะเกิน นักเรียนใส่ค่า ต่ำนิดนึงครับพอ resize ออกมาจากใกล้เคียงเห็นปะครูต้องการใกล้เคียงห้าสิบครู resize สี่สิบออกมาสี่สิบแปดครูโอเค ได้ขนาดที่ต้องการถูกปะ เห็นภาพเนาะเลยนะ จากนั้นทำไงครับกดไฟล์ ทันครูใช่ไหมครับเนี่ยกดไฟล์กด Save As มันจะ suggest นักเรียนเลย suggest ด้านบนสุดเห็นไหมมัน suggest ให้ save พี เอ็น จี เราไปมองที่ พี เอ็น จี ใช้ได้ไหม พี เอ็น จี ใช้ได้ กด Save As เห็นปะ จากนั้นนักเรียนทำไงครับไปดูซิได้เปล่า กด Show in folder นักเรียนสังเกตครับ ดูโฟลเดอร์ล่าสุด เห็นไหมสี่สิบแปดสวยเลยครูก๊อปออกมาหน่อยนึง กด cut เพื่อจะวางบนหน้าจอครับ ยุบวาง วางแล้วนะเห็นไหมมันก็จะตั้งชื่อให้เรา กดคลิกขวานิดนึงเช็คละเอียด สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดถึงสี่สิบแปด สวยไหมสวยสิ ไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบเราได้ภาพที่ต้องการแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ครูได้ภาพที่ต้องการแล้ว แสดงว่ารูปที่ครูได้เสร็จแล้วใช้ได้ สมมตินักเรียนบอกใช้ได้นักเรียน rename มาเลย Final ตั้งชื่ออะไรของนักเรียนก็ได้ครับแล้วแต่ครูเขียน Final ครูได้แล้วเสร็จ มันอยู่บนนั้นมันอยู่บนเดสก์ท็อปนักเรียนก็สามารถ Upload ตอนสมัครได้เลยเห็นภาพมากขึ้นเนาะ เคลียร์นะครับนักเรียนชัดเจนเนาะ รู้ไหมทำไมครูใส่สี่สิบเพราะครูต้องการ resize มาให้ใกล้เคียงกับ สี่สิบ ห้าสิบมากที่สุดเนาะ ถ้านักเรียนอยากจะได้ไฟล์อื่นก็ดูครับอยากจะเซฟเป็น JPEG อะไรเงี้ยครับก็ได้หมดเนาะแต่ครูแนะนำนักเรียน ให้ดูที่เขาต้องการอะไรเขาต้องการ JPEG พี เอ็น จี ได้หมดแล้วเว็บไซต์มัน suggest พี เอ็น จี นั่นเองก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเลือกเองครับกด save ได้เลย ครูสอนนี้เข้าใจใช่ไหมครับเอาอีกทีไหมสนุกสนุก ครูลบ delete ทำให้เรียนดูใหม่ วางภาพไปที่หน้าจอ จากนั้นเข้าไปที่เว็บลูน่า นะลูน่านะ หน้าจอนี้ลูน่า จากนั้น Upload รูปภาพ เลือกภาพที่เราต้องการ สมมติครูภาพครู untitled กด untitled Upload รูปภาพ uploading ได้ภาพที่ต้องการง่ายไหม กด set file size ใส่เลขที่ต้องการ ครูต้องการ ห้าสิบ ครูใส่ สี่สิบ จากนั้นกด resize นะเรียนกดปั๊บ มันจะออกมา สี่สิบแปด ครูมองปุ๊บ มันไม่เกิน ก็ใช้ได้ ถ้ามันเกินนักเรียนก็กดใส่ใหม่ โอเคไหมครับ พอครูชอบแล้ว ครูกดไฟล์ ตรงนี้กด save image ปั๊บ มัน suggest มัน suggest พี เอ็น จี ว่าเหมาะสมจริงๆครับ นักเรียนกด พี เอ็น จี ปั๊บ ได้ จากนั้นนักเรียนกด show in folder มันจะโชว์ แล้วนักเรียนคัดภาพครับ คลิกขวากด cut ทำไมต้อง cut ครูต้องการตัดออกเลย เปลืองพื้นที่ เอาไปวางบนหน้าจอ เสร็จแล้ว นักเรียนเช็คขนาดอีกที ได้เท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด kb ได้แล้ว ครูตั้งชื่อใหม่ โอเคไหม โอเค ภาพโอเคแล้ว <laughs> นักเรียนจะตั้งชื่อนักเรียนก็ได้ เสร็จแล้ว ที่เหลือนักเรียนก็ Upload ครับ ง่ายไหม เว็บไซต์ Luna Pic ครับ เว็บไซต์นี้ แนะนำครับนักเรียน ชีวิตง่ายมาก ถ้านักเรียนใช้เว็บไซต์นี้เนาะทำบนหน้าจอคอมครับ โอเคนะครับ จริงๆมันก็ทำบนหน้าจอ iPad ก็ได้ จริงๆทำบนมือถือก็ได้เนาะนักเรียนลองไปทำได้ ได้เหมือนกันแหละ แต่ครูชอบทำบนคอมเนาะ มันง่ายครับ เวลาทำอะไรบนคอม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ เห็นภาพมาขึ้นเนาะ ว่าสมมติเขาต้องการขนาดไฟล์เท่าไหร่ นักเรียนทำไฟล์ได้ขนาดตามเขา ก็จะเข้าไป Upload ภาพได้ตามต้องการ choose ไฟล์ได้ เคลียร์นะครับ จำเว็บไซต์นี้ไว้ครับเรียน Luna Pic มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับ ครูจะแปะไว้ให้ครับ โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อการสมัครสอบของทุกคนแน่นอนครับ เพราะว่าการสมัครสอบต้องการ Upload รูปถ่าย ไว้เจอครูในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ